สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเอาคำว่า Lorem Ipsum ใน Photoshop ออกครับ เวลาเราพิมพ์ข้อความขึ้นไปเนี่ยแล้วมันจะมีคำว่า Lorem Ipsum ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเอาคำนี้ออกกันครับในโปรแกรม Photoshop นะครับ วิธีการทำจะทำไงไปดูกันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับสำหรับบางคนที่แบบอาจจะรำคาญมันนะแบบอย่างผมเนี่ยเวลากดจิ้มพิมพ์ข้อความขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีคำขึ้นมาสักคำหนึ่งนะคำว่า Lorem Ipsum เนี่ยแหละบางคนก็รำคาญนะแล้วอยากจะเอาออกเนี่ยแต่ไม่รู้วิธีจะเอาออกนะครับว่าเอาออกยังไงก็มาที่โปรแกรม Photoshop นะครับตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะพิมพ์ข้อความเนี่ยเพื่อนๆกดจิ้มขึ้นมา1ทีใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็มาพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นข้อความคำว่า Lorem Ipsum ตรงนี้นะบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรก็พิมพ์ข้อความไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คำนี้มันคืออะไรแล้วมันขึ้นมาทำไมแล้วผมก็อยากจะเอาออกให้มันเป็นเหมือนแต่ก่อนอะที่มันแบบจะไม่มีคำนี้ขึ้นมาใช่ไหมจริงๆไอ้ข้อความนี้มันขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าฟอนต์ของเราเป็นฟอนต์อย่างนี้นะแล้วก็สีข้อความอะไรเป็นอย่างนี้นะก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคนครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยที่คิดว่ามันเกะกะอย่างเงี้ยเราไม่อยากได้มันอะเราก็จะเอาออกใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ edit นะ แล้วก็มาที่คำว่า preferences ตรงนี้นะ แล้วก็มาที่คำว่า type ตรงนี้นะกดจิ้มไปเลยครับ แล้วก็มาในหน้านี้นะให้เพื่อนๆหาคำว่า fill new type layer with placeholder text นะ ตรงเนี้ยมันติ๊กถูกอยู่ให้เพื่อนๆเอาติ๊กถูกออกนะกดติ๊กออกอย่างนี้แค่นี้นะกดโอเคได้เลย แล้วเราก็มาจิ้มที่ตัวพิมพ์ข้อความใหม่นะแล้วเราก็มาลองจิ้มพิมพ์ไป1ที เนี่ยครับ นี่ครับ cursor มันวิ่งอยู่นะแต่มันไม่มีข้อความขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยครับไม่มีนะไม่มีข้อความขึ้นมาแล้ว ก็แค่นี้เองเนี่ยครับเราก็พิมพ์ข้อความของเราไปก็สำหรับวิธีแก้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนใน Photoshop ใน Premiere Pro เนี่ยคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ